รุ่นใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power กลับมาถามเรื่องละครบู๊มั้งดีกว่าว่าช่วงหลังๆเนี่ยถ้าเกิดติดตามผลงานน้องขวัญจะละครบู๊ค่อนข้างเยอะเหมือนกันมีต้องแบบดูแลตัวเองยังไงเพราะว่าถ่ายละครบู๊นี่มันมันโหดมาก
ค่ะ คือจริงๆการที่ดูแลตัวเองเราต้องรู้จักตัวเราเองก่อนนะพอเรารู้จักตัวเราเองเสร็จเนี่ยเราก็ต้องหาทางเลือกที่มันเหมาะสมแล้วก็ดีที่สุดสำหรับตัวเราอะ
อืม
บางอย่างเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เอ่อแมทดีกับคนทุกคน
อ่าฮะ
บางคนมันจะมีคนที่แบบจำเพาะพวกว่าคนแบบนี้ต้องทานอาหารแบบนี้อ่ะเหมือนกรุ๊ปเลือดอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอือฮึ
หรือว่าอย่างบางคนอ่ะแพ้ sensitive อะไรเราต้องเลี่ยงอะไรอย่างเงี้ยมันก็
ค่ะ
ถือว่าเป็นแบบ personality ของแต่ละคนที่เราต้องต้องหาจับจุดตัวเอง
ว่าเราเหมาะกับอะไร
ใช่ค่ะ
อืมและอย่างตัวน้องขวัญเองเนี่ยมีเทคนิคในการดูแลตัวเองไงเป็นพิเศษไหมเอ่ยที่แบบออกกองถ่ายบู๊อะไรอย่างนี้
ของขวัญเนี่ยมันมันจะติดภาวะหนึ่งก็คือเรื่องความเสื่อมอะ
ฮะ
ใช่เพราะว่าอย่างขวัญทำงานตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยค่ะการที่
อ๋อ ทำงานหนักมาตั้งแต่เด็กเลยก็ถูก
ใช่ ใช่ อย่างคนอื่นเขาสามารถ reboot ร่างกายได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยแต่ของขวัญเนี่ยใช้ใช้ใช้ไปเรื่อยๆเขาอาจจะ
อ่า
reboot ได้ไม่ถึงอ่าห้าสิบหรือหกสิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้อย่างอื่นวิธีตัวช่วยอย่างอื่นเนี่ยเสริมเข้าไปเรื่อยๆแล้วก็แบบเรื่องอาชีพของเราอะค่ะมันนอนไม่พอแสงแดด
อืม อืม อ๋อนอนไม่เป็นเวลาแสงแดดแสงไฟ่
ใช มลภาวะความเครียด
อืม
คือปัจจัยทุกอย่างที่บางคนเขาแบบว่ารู้สึก sensitive อะ
เออ
มากับอยู่กับหนูหมดเลย
ไม่แล้วไม่ใช่มาแบบมาไปแบบมาตั้งแต่
มาแล้ว
สามขวบ
ใช่อะอย่างตัวขวัญเนี่ยขวัญไปอยู่กับคุณแม่บ่อยแล้วคุณแม่ก็อยู่กับขวัญด้วยขวัญก็จะมีเพื่อนที่เรียนด้วยกันตั้งแต่แบบประถมเป็นเทรนเนอร์ปัจจุบันอย่างเงี้ย
ค่ะ เออ ค่ะ อืม
อย่างขวัญไปดูแลตัวเองก็พาคุณแม่ไปด้วยเพราะว่า
คุณแม่ไป train ด้วยเหรอ
ใช่คุณแม่ไปด้วย
อืมแล้วนอกจากการออกกำลังกายแล้วเนี่ยน้องขวัญมีวิธีการดูแลตัวเองอย่างอื่นๆไหมเอ่ย
ก็มีอะค่ะอย่างที่ขวัญไปกับคุณแม่บ่อยอย่างเงี้ยค่ะพอเราไปกับคุณแม่บ่อยเราอยู่กับคุณหมอแพทย์ทางเลือกเยอะไปอยู่กับพวกสถาบันสวยความงามเยอะเราก็จะรู้ว่าที่ไหนมันจะแบบมี
ค่ะ
supplement ที่มันเหมาะกับเราดีกับเราที่แบบ
ค่ะ
เฮ้ยไปอันนี้แหละมันใช่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จนกระทั่งหนูไปเจอที่ตัวหนึ่งแล้วก็เขาบอกบอกว่าอันนี้ advance เขาบอกว่าให้แม่แบบไปเอาตัว
อืม
supplement อันเนี้ยมาจากฝรั่งเศสหนูก็ตึงทำไมมันต้องไปไกลคะใช่
เออ ฝรั่งเศสโอ้โห
หนูก็แบบทำไมมันต้องไปไกลขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ต้องบินไปเอาจากฝรั่งเศสเลยนะคะ
หนูคิดว่าแบบนี้ก็ไปฉีดสเต็มเซลล์ดีกว่าไหม
<laughs> ไหนๆจะไปแบบยุโรป่แล้วอะไรอย่างงี้เออ
<laughs> ใช ใช่ค่ะเสร็จตอนแรกหนูก็ไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่ง
ค่ะ
คุณแม่ก็สั่งมาแล้วก็ลองทานดูแต่คุณแม่ทานไปประมาณแบบสี่เดือนห้าเดือนนะคะแทบจะครึ่งปีจนขวัญเห็นความเปลี่ยนแปลงของคุณแม่อะไรเงี้ยขวัญก็เลยลองเอามาทานดูพอทานเสร็จแล้วมันก็ดีจริงๆอะ
อื ม เออ อืม ค่ะ อื
มันจะช่วยเรื่องระบบข้างในล้างเลือดล้างตับล้าง
ม ค่ะ
เอ่อเขาเรียกอะไรดูแลความเสื่อมของเรามันไม่ให้แบบ reboot ให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ขวัญก็เลยเอามาจับตัวเนี้ยเป็นธุรกิจเพราะว่าหนูไปเรียนมาพอเรียน
ม ค่ะ เรียน
เอ็ม บี เอ อะค่ะเขาก็จะแบบว่ามีสอนเรื่องธุรกิจอะไรอย่างงี้ไงก็จะแบบเราก็รู้สึกว่าเราสั่งมาแบบเนี้ยมันแพงมากเลยเพราะเรากินกันแค่สามคนหนูก็เลยบอกว่าถ้างั้นจับ
อ๋อจริงเหรอ อ่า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  อืม
match เลยตามสูตรที่เรียนมาเลยถ้าสั่งมากเนี่ยราคาเราก็จะถูกใช่
<laughs> ยิ่งถูกลง โอ้
หนูก็เลยแบบว่าเอาว่าแบบไหนๆก็ไหนๆละทำจับเป็นธุรกิจเลยเพราะว่าเราทานเองกินเองใช้เองอะใช่
อืมแต่มันก็ดีนะเพราะว่ามันก็ได้เป็นธุรกิจด้วยแล้วเราก็ได้แบบผลิตภัณฑ์ในราคาที่แบบว่าสมเหมาะสมไม่สูงจนเกินไปคนไทยก็ได้สิ่งดีๆด้วย
ค่ะ ค่ะและ ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งหนูรู้สึกว่าสิ่งที่ขวัญทำเนี่ยขวัญไม่ได้แบบว่าหลอกผู้บริโภคหรือขวัญไม่ได้หลอกคนอื่นนะเรามั่นใจว่าเราทานแล้วเราสวยอะ
เออ
เราก็อยากเผื่อแผ่ความสวยแล้วหนูก็รู้สึกว่าหนูได้บุญด้วย
อืมผู้หญิงเขาสวยขึ้นก็
จากการที่แบบ
happy นะ
ใช่ใช่ค่ะเราสามารถสร้างความสุขให้คนน่ะ
ใช่ใช่ อืม
แล้วตัวนี้คือหนูก็เอาไป match กับตัวคอลลาเจนจากที่ญี่ปุ่น ก็คือ
ค่ะ
quality เขาดีกว่าค่ะ
แล้วอย่างนี้เนี่ยเรียกได้ว่าขวัญทำเองหมดเลยก็ว่าได้
ใช่ค่ะทำเองหมดเลยอะ
ทั้งหมดทุกขั้นตอน
เพราะว่าตั้งแต่เอ่อ supplement การเลือก product แล้วก็เอ่อบวกกับเอ่อความต้องการอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ไม่งั้นขวัญจะไม่เอาคอลลาเจนเข้ามาบวกด้วยอะค่ะ
อันนี้นี่คือขวัญคิดเอง
ใช่ ก็แม้แต่กระทั่งกลิ่นนะ
อ่าฮะ
กลิ่นของหนูคือเป็นกลิ่นที่แบบไม่มีอยู่ในไทยนะคะ กลิ่นของหนูนี่คือแบบว่าเป็นเป็นกลิ่นที่แรกเกี่ยวเกี่ยวกับเบอร์รี่อันเนี้ยค่ะที่หนูเลือกแล้วหยิบขึ้นเข้ามาเป็น
หอมาก อืม
import เข้ามา
ที่ import มาแม้กระทั่งกลิ่นนะคะยังต้อง
ใช่ค่ะ
import เข้ามาชิมชิม
ใช่ กลิ่นสีด้วยแล้วก็แบบ
อืมอร่อยอืม
โอ้โฮแค่สีกับกลิ่นนี่ประมาณสามเดือนน่ะค่ะ
ฮะ แค่เลือกสีกับกลิ่นเนี้ยนะ
ใช่เพราะว่ามันต้องรอเวลาอะค่ะถ้าหนูไม่ไม่ชอบหนูก็ยังไม่ใช่ไม่เป็นไร
อืมค่ะ
บวกกับโลโก้กล่องสีอะไรอย่างเงี้ยขวัญก็
เลือกเองหมดเลย
เลือกเองทำเองหมดเลย
จริงเปล่าโลโก้ยังทำเองไม่ได้ไปจ้างบริษัทอะไรดีไซน์ขวัญเลือกเอง
อยู่ ไม่อะใช่ขวัญก็จะแบบเหมือนเอาเอาเขาเรียกว่าอะไรอะค่ะเอาเอา
อ๋อ
reference มาอย่างเงี้ยบอกว่าขวัญชอบอันเนี้ยชอบประมาณแบบนี้ขวัญขอดึงอันนั้นมาได้ไหมดึงอันนี้มา
อืม อ
บวกกับืเปิดอยู่กับเขาตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
ม ค่ะ
บวกกับแบบบอกให้เขาเปิดนู่นคือเหมือนเป็นหัวอะแต่ให้พี่เขาช่วยในการที่ดึงหัวเราออกมาเป็นตัว
อ่า
product
<laughs> ดึงหัวออกมา
นึกออกไหมดึงความคิดเรา
ฟังดูน่ากลัวมากอ่ะเออ
ใช่ดึงความคิดเราออกมาเพราะว่า
อืม
ขวัญคนเดียวขวัญไม่สามารถทำได้ทุกอย่างแต่ว่าขวัญมี ไอเดียมีความคิดแล้วขวัญก็แบบมีพี่ที่เขาคอยช่วยดึงออกมาให้อะไร
ค่ะ เราได้ฟังเรื่องราวในวงการและธุรกิจส่วนตัวเคล็ดลับความงามของน้องขวัญกันแล้ว ช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันถึงชีวิตส่วนตัวส่วนตัวและครอบครัวกันบ้าง อีกสักครู่เดียวค่ะ